ทัวร์นาเมนต์นี้ครับของ RoV Pro League ที่ไอซีจีเบคอน บาสตาเจมส์ ได้บังคับแรกครับใน RoV Pro League ตามไปผู้แข่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประกาศแชมป์อีกครั้งครับ RoV Pro League 2010 Summer บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตและแชมเปี้ยนชิพของ RoV Pro League 20 ครับ Winter ได้กับทีมคารอนอีสปอร์ต
ตลอดอีสปอร์ต4-0ตรงนี้สำหรับแชมเปี้ยนอีกครั้งหนึ่งของเบคอนแชมป์
ตีบ้านบูบี้ตีไปตีไปตีไปที่ไหนคารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับ2021ครับที่เทคคารอนเกมมันว้าว
ที่ตีบ้านไงล่ะไอ้นม
สนับสนุนโดย a m w o r d สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ Taotran eSport อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับรายการ eSport Update รายการที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการ eSport ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้ก่อนใครเบคอนไทม์เผยบทบาทใหม่ของมอส ยันมอสยังมีบทบาทในทีม พร้อมปรับปรุงทีมงานหลังบ้านยกใหญ่ สะเทือนทั้งลีกบันเซีย เพิ่มความเก๋ากระชากตัว isilindilz จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้านกระต่ายข้างeArena เปิดตัว support คนใหม่แล้ว และช่วงรู้ทัน eSport รอบโลกกับความเคลื่อนไหว PUBG PC ในรายการ PUBG Thailand Series กลายเป็น Daytrade Gaming ครับที่ประงาดคว้าแชมป์ซึ่งทีมขวัญใจมหาชน MITS ลอดตกชั้นหวุดหวิดก็เรียกได้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับที่ทีมเบคอนไทม์เนี่ยได้มีการประกาศผ่าน Facebook Fanpage ถึงเหตุการณ์ที่โค้ชมอสได้เข้าไปปรึกษาหารือเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเองกับบรรดาผู้บริหารของทีมแน่นอนครับด้วยข้อความในโพสต์ที่ทีมเบคอนเผยออกมาบวกกับสีหน้าค่าตาของโค้ชมอสในรูปรวมไปถึงการที่เขาเนี่ยยังไม่เข้ามาคุมลูกทีมในการฝึกซ้อมที่แคมป์ของทีมเบคอนไทม์เลยแฟนคลับหลายๆคนครับก็ตีความไปต่างๆนานาว่าการที่เขาเข้ามาคุยกับผู้บริหารคือการที่เขาจะขออำลาทีมหรือเปล่าล่าสุดครับเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาข่าวลือเรื่องนี้ครับก็ดูเหมือนว่าจะถูกสยบลงไปแล้วทีมเบคอนไทม์ครับได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าปอนบุฟเฟ่หรือชื่อเดิมอเมทิสอดีต analyst ของทีม Bacon Dream จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยโค้ชคนใหม่ให้กับทีมชุดใหญ่และหลังจากที่พวกเขาประกาศเรื่องผู้ช่วยโค้ชคนใหม่ไปไม่นานครับเบคอนไทม์ครับก็ได้ออกมาประกาศถึงอนาคตของตัวโค้ชมอสทันทีเบคอนไทม์ยืนยันว่ามอสจะมีบทบาทในทีมต่อไปอย่างแน่นอนแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของทีมเล็กน้อยโดยจากเดิมที่มอสรับหน้าที่ตำแหน่งโค้ชเขาเนี่ยจะถูกดันขึ้นให้ไปเป็น head coach หรือหัวหน้าโค้ชแทนนั่นเองซึ่งบทบาทใหม่ของโค้ชมอสทีมเบคอนไทม์ได้เผยว่ามอสจะเป็นคนวางแผนในภาพรวมวางโครงสร้างการฝึกรวมถึงกำหนดแผนและจุดสำคัญในการเล่นโดยมอสน่าจะไม่ได้อยู่ประจำการที่แคมป์ตลอดเหมือนแต่ก่อนซึ่งในส่วนนี้ครับจะมีปอนบุฟเฟ่ผู้ช่วยโค้ชคนใหม่และ analyst คนใหม่ที่ทีมเบคอนไทม์กำลังเปิดรับสมัครอยู่ทั้งสองคนครับจะคอยช่วยงานและควบคุมการฝึกซ้อมที่แคมป์แทนมอสแน่นอนครับเมื่อพอเป็นแบบนี้แฟนเกมหลายๆคนครับก็สงสัยว่าในเมื่อโค้ชมอสไม่ประจำการอยู่ที่แคมป์เหมือนแต่ก่อนแล้วแล้วใคร จะเป็นคนทำหน้าที่ draft หน้างานแทน เบื้องต้นเรื่องนี้ครับยังไม่มีการเปิดเผยออกมาจากทีมเบคอนไทม์แต่คาดว่าคนที่จะเข้ามาทำแทนตรงนี้ น่าจะเป็นผู้ช่วยโค้ชคนใหม่ที่จะได้เข้ามา draft หน้างานแทน ซึ่งถ้าเรื่องนี้มีความชัดเจนออกมาเพิ่มเติม Taotran Esports ครับเราจะรีบนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ทราบโดยเร็วที่สุดและพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับ กับอีกหนึ่งข่าวสะเทือนวงการ RoV Pro League เมื่อบาเลนเซีย CF Esport ก็สามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการคว้าตัวเจ้าปอง isilindilz มาร่วมทัพโดยดีลของ isilindilz สู่บาเลนเซียนี้ครับไม่ใช่การย้ายทีมแบบถาวรแต่อย่างใด แต่เป็นการย้ายทีมแบบยืมตัว 1 ซีซั่นซึ่งสาเหตุที่บุรีรัมย์ยอมปล่อยยืม isilindilz ออกจากทีมนั้น คุณชัยชนกชิดชอบครับ ประธานสโมสรบุรีรัมย์อีสปอร์ตก็ได้เผยว่าเจ้าปอง isilindilz เป็นผู้เล่นที่มี potential สูงมาก ทางทีมบุรีรัมย์จึงอยากปล่อยให้เจ้าปองได้มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง เพื่อไปเก็บประสบการณ์จากที่อื่น และกลับมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมบุรีรัมย์ในอนาคตซึ่งถ้าแฟนๆถามว่าในเมื่อบุรีรัมย์ปล่อย isilindilz ออกไป พวกเขาเนี่ยจะดึงผู้เล่น support คนอื่นมาทดแทนหรือไม่ คุณชัยชนกก็ได้เปิดเผยว่าทางทีมบุรีรัมย์จะไม่ดึงใครในตำแหน่ง support แล้วเพราะทีมมี KSA เป็นตัวหลัก แต่สำหรับผู้เล่นตำแหน่งอื่นมีแน่นอนให้แฟนๆรอติดตาม แล้วกลับมาพูดถึง isilindilz กับทีมบาเลนเซียกันต่อครับ Taotran Esports เนี่ยเรายังไม่แน่ชัดว่าเจ้าปองจะได้ลงเป็นตัวจริงในทีมไอ้ค้างคาวหรือไม่ เพราะผู้เล่น support คนเก่าอย่างฮานากัสก็เล่นคู่กับอัลมอนพี jungle ตัวเก่งมาอย่างยาวนาน แต่ผลงานของฮานากัสในซีซั่นที่แล้วก็ถือว่ามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ซึ่งอีก4ตำแหน่งนอกจากตำแหน่ง support ของบาเลนเซียก็ดูเหมือนว่าจะลงตัวสุดๆ ตำแหน่ง carry ครับน่าจะเป็นปิชูต่อไป mid lane คงเป็นนอนนันตำแหน่ง offlane เป็นไปเปอร์ jungle เป็นอัลมอนพีและพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับต่อเนื่องเลยกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยหลังจากที่พวกเขาครับตัดสินใจปล่อยตัว isilindilz ออกไปแบบยืมตัวทำให้โฉมหน้าขุมกำลังผู้เล่นใหม่ของพวกเขาในซีซั่นหน้าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควร ล่าสุดมีรายงานออกมาว่าทีมปราสาทสายฟ้าน่าจะตกลงเซ็นสัญญากับ jungle หน้าใหม่อย่างบานาบี้เข้ามาร่วมทีมแน่นอนแล้ว แต่กลับกันในตำแหน่ง offlane หลังจากที่โอเวอร์ไฟครับเปลี่ยนใจจะทำการแข่งขันต่อในซีซั่นใหม่ก็ดูเหมือนว่าทีมปราสาทสายฟ้าเนี่ยอาจจะไม่เซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ในตำแหน่ง offlane ซะแล้ว ซึ่ง3ตำแหน่งที่เหลือครับ mid lane support และ Abyssal Dragon lane ผู้เล่นอย่างนูนุ KSA และ NT น่าจะได้เป็นตัวหลักในซีซั่นใหม่ ส่วนอนาคตของดีฟ็อกเซนครับมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะได้อยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า แต่โอกาสในการลงสนามของเขาเจ้าโอมครับอาจจะต้องรอโอกาสในม้านั่งสำรอง และแน่นอนครับสำหรับผู้เล่นซูเปอร์สตาร์อย่างเนทเฟิร์สวันบทบาทในซีซั่นใหม่ของเขาครับคาดว่าเนทเฟิร์สวันเนี่ยอาจจะไปทำหน้าที่โค้ชแบบเต็มตัว โดยเฟิร์สวันน่าจะไปผนึกกำลังกับมูเนสที่มูเนสอาจจะถูกปรับให้ไปเป็น Analyst แทน เราย้ำกันอีกครั้งครับสถานะข่าวของบุรีรัมย์เนี่ยยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น มันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่จริงก็ได้ พาข้ามไปดูความเคลื่อนไหวของทีมต่อไปกับทีมกระต่ายข้าง eArena หลังจากที่พวกเขาครับประกาศคว้าตัว mid lane ดาวรุ่งอย่างกาเบี้ยวมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดทีมกระต่ายข้างก็ประกาศคว้าตัวผู้เล่น support ประสบการณ์สูงดีกรีเจ้าของรางวัล Best Tank จากซีซั่นที่แล้ว พวกเขาคว้าตัว Triple XN มาร่วมทัพ โดยรายชื่อผู้เล่นอย่างเป็นทางการล่าสุดของ eArena ครับ ตอนนี้เนี่ยมีแน่ ๆ แล้ว 4 คน จอมมี่ กาเบียล Triple XN และเชลลี่ ที่เป็นทั้งผู้ช่วยโค้ชและพ่วงตำแหน่งผู้เล่นสำหรับผู้เล่นรายอื่นที่ eArena มีข่าวเชื่อมโยงด้วยบูโรปิงและบีลีฟครับก็คาดว่าพวกเขาเนี่ยก็จ่อรอเปิดตัวน่าจะมีคิวประกาศในสัปดาห์นี้ ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมต่อไปครับทีมน้องใหม่ในโปรลีกอย่างปารีสแซงแชงแมงล่าสุดก็ไม่ต้องลือกันไปแล้วครับเมื่อสโมสรเปเอสเชได้ทำการประกาศขุมกำลังผู้เล่นอย่างเป็นทางการออกมา โดยเริ่มกันที่ทีมงานสตาฟโค้ชพวกเขาครับได้อดีตผู้เล่นระดับตำนานอย่าง J2K เข้ามาเป็นเฮดโค้ชได้โค้ชป้อมมิดกันดีกรีแชมป์กับบุรีรัมย์2สมัย เข้ามาเป็น analyst ให้แก่ทีม ได้ CPTT มาคอยเป็นผู้จัดการทีม ส่วน 5 ผู้เล่นครับก็นำทัพมาโดย 3 ประสาน ป่า sup mid อย่าง DCB ไลแคนและ QQ ส่วน 2 เลนข้างครับได้ซัมเมอร์มาประจำการที่ตำแหน่ง offlane และได้เคทิงิมาประจำการที่ตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane ข้ามไปดูความเคลื่อนไหวของทีมโปรลีกทีมสุดท้ายที่เราเก็บมาฝากกับหนึ่งในทีมขวัญใจมหาชน EVOS eSport แม้ว่าจะไม่มีชื่อของทีม EVOS ปรากฏอยู่ในรายชื่อ 8 ทีมที่จะลุยโปรลีกซีซั่นหน้า แต่ล่าสุดครับถ้ายึดตามข้อมูลที่มีหลุดออกมา หลักฐานแรกครับคือข้อความแชทหลุดที่แสดงให้เห็นว่าทีมงานหลังบ้านของพวกเขาพิมพ์ข้อความ EVOS FG หาทีมซ้อม หรือหลักฐานที่2ครับคือการที่พวกเขาเนี่ยยังรวมตัวฝึกซ้อมกันอยู่ที่แคมป์เดิม ซึ่งผิดแปลกวิสัยของทีมที่เตรียมเลิกทำทีม อีกทั้งครับมีแฟนเกม ROV ท่านหนึ่งได้ส่งข้อมูลให้กับทหาร eSport ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร ซึ่งมีโอกาสได้ไปส่งอาหารที่แคมป์ของทีม EVOS พอดี เขาจึงได้ถามประเด็นนี้กับตัวม่อนซีโดยม่อนซีได้บอกว่าทีม EVOS eSport เนี่ยไม่ได้หายไปไหน แค่เปลี่ยนชื่อทีมเป็น Force Gaming เท่านั้นสำหรับ line-up ของทีม EVOS eSport หรือทีม Force Gaming จะมี 3 ผู้เล่นเดิมเป็นแกนหลัก ปอซ่าตำแหน่ง jungle ม่อนซีตำแหน่ง mid lane ไอแบร์ตำแหน่ง Abyssal Dragon Lane และอีก 2 ตำแหน่งครับเป็นผู้เล่นใหม่ support น่าจะได้ PMK ส่วนตำแหน่ง offlane ครับยังเป็นผู้เล่นนิรนามที่เรายังไม่สามารถระบุตัวตนได้โดยเรื่องของทีม EVOS eSport ที่ลือกันว่าพวกเขาเนี่ยจะเปลี่ยนชื่อเป็นทีม Force Gaming สถานะข่าวครับจะเปลี่ยนเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น เราคาดว่าน่าจะมีความชัดเจนออกมาในกลางสัปดาห์นี้สำหรับ ROV Pro League 2021 Winter ครับก็ยืนยันออกมาแล้ว ว่าจะมีคิวระเบิดศึกแมตช์แรกในวันที่ 20 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 10 ล้านบาทเช่นเคย เราพาข้ามไปดูข่าวต่อไปครับ ไปดูบทสรุปของทัวร์นาเมนต์ SAT Esport Academy สองทีมสุดท้ายที่คว้าสิทธิ์เข้า online bootcamp กลายเป็นทีม eArena Academy ที่พวกเขาเนี่ยไร้เทียมทานผ่าน 2 รอบแรกแบบไม่ยากเย็นนัก และอีกทีมที่คว้าสิทธิ์คือทีมสคูเดย์ที่สามารถย้ำแค้นเบคอนดีมได้ถึง 2 ครั้ง 2 คา โดยทั้ง 2 ทีมครับจะได้ผ่านเข้ารอบไปอบรมใน online bootcamp เป็นระยะเวลากว่า 2 เดือน ซึ่งพออบรม online bootcamp เสร็จรอบชิงชนะเลิศระหว่าง eArena Academy กับทีมสคูเดย์จะมีขึ้นในวันที่ 7 ตุลาคมที่จะถึงนี้ และจบข่าว ROV กันไปแล้วครับเราพาเพื่อนๆ ไปพบกับช่วงรู้ทันอีสปอร์ตรอบโลก กับความเคลื่อนไหว PUBG PC ในรายการ PUBG Thailand Series ซีซั่น6บทสรุปสุดท้ายของการแข่งขันครับกลายเป็นทีม Daytrade Gaming ที่ประงาดคว้าแชมป์สมัยแรกไปได้สำเร็จ ส่วน Sharper Esport และ Attack All Around พวกเขาจบอันดับที่ 2 และอันดับที่ 3 ก็คว้าสิทธิ์ตาม Daytrade Gaming ไปแข่ง PCS 5 APAC เช่นกัน ส่วนในโซนตกชั้นครับ การแข่งขันวันสุดท้าย MITS ครับก็ระเบิดฟอร์มคว้าไก่ได้ถึง 2 ตัว ลอดตกชั้นแบบปาฏิหาริย์โดย 5 ทีมที่มีอันต้องกระเด็นตกชั้นไป ก็ได้แก่ชัยวัฒน์อีสปอร์ตลำพูนธีรทรเพอร์เพมูดอีสปอร์ตฟูเซนและ 47 Gaming ซึ่งจากการที่เพอร์เพมูดกระเด็นตกชั้นไปเล่นลีกแชมเปี้ยนชิพทำให้ตอนนี้ใน PUBG Thailand Series จะไม่มีทีมที่อยู่ลีกสูงสุดและไม่เคยตกชั้นมาตั้งแต่ซีซั่น1แล้ว และอีกหนึ่งควันหลงครับที่ส่งตรงมาจากฟากฝั่งทีมขวัญใจมหาชน MITS ที่รอดตกชั้นในวันสุดท้ายโค้ชวูโค้ชของทีมครับก็ได้ออกมาเปิดใจผ่าน Facebook โค้ชวูได้เผยว่า PUBG Thailand Series ซีซั่นนี้เกือบทำให้เขาเสียอะไรหลาย ๆ อย่าง พร้อมยืนยัน ถ้าทุกอย่างเข้าที่เขาพร้อมลาออก จบลงไปแล้วสำหรับ PUBG Thailand Series ซีซั่นนี้ พูดได้เลยเป็นทัวร์แรกในชีวิตที่หนักที่สุด ผมรู้สึกไม่ดีใจสักนิดเลย ที่เรารอดพ้นการตกชั้น แต่ผมกลับดีใจและภูมิใจกับน้องๆทุกคนที่เราสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้น และรวมใจจนผ่านมันไปได้ ผมว่าน้ำตาที่เห็นหน้าบ้านในวันนี้มันแค่ส่วนหนึ่ง น้ำตาที่เกิดขึ้นระหว่างทางหลังบ้าน มันเยอะกว่านี้อีกเยอะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ช่วยสนับสนุนน้องๆ และสโมสรแห่งนี้นะครับพวกน้องคงพยายามกันต่อไป ผมเชื่อแบบนั้น ทัวร์นี้ทำให้ผมเกือบเสียอะไรหลายอย่างมากจริง ๆ เสียครอบครัว เสียความเป็นตัวเอง เสียชีวิต หัวใจเต้นผิดจังหวะ การสร้าง community เวลาสร้างมันยากมากนะ แต่เวลาทำลายมันโคตรง่ายเลย คิดดีๆ ถ้าจะทำหรือพูดอะไรที่ทำให้คนเข้าใจอะไรผิดๆปอลอส่วนแฟนคลับที่ปลอมชื่อนักบอลระดับโลก หรือชื่อบ้าๆบอๆไม่ต้อง inbox มาหาผมนะ โทรหาได้เลย เบอร์อยู่ในเพจ ส่วนคนที่อยากให้ผมลาออก ผมจำคำทุกอย่างได้ แต่ผมขอสร้างให้มันแน่นก่อน เพราะไม่มีใครกล้าจะปรับมันหรอกผลงาน ระเบียบวินัย จิตวิญญาณ หน้าที่รากฐาน ถ้าทุกอย่างมันเข้าที่แล้ว ผมจะลาออกไปนั่งคอมเมนต์สนุกๆแบบที่ทำกันอยู่แน่นอนไม่ต้องกลัว และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันครับสถานอีสปอร์ตเราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการเปลี่ยนบทบาทของโค้ชมอสในทีมเบคอนไทม์และอีกหนึ่งคำถามครับถ้าเพื่อนๆเป็นโค้ชของทีม valencia จะจัดตัวผู้เล่น support ยังไง ให้isilindilz ลงเป็นตัวจริง หรือยึดผู้เล่นเดิมอย่างฮานากัสคิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง Taotran Esports ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ